สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ทางใน Facebook และใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับ จะพามาทำขอนเห็ดนะครับ ขอนเห็ด จะมีเห็ดเห็ดขอนขาวและก็เห็ดลมหรือหรือเห็ดบดนะครับ ที่ภาษากลางเขาเรียกเห็ดบด ถ้าเป็นตั้งเหนือก็ห้องเห็ดลมนะครับ มาครับไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า ว่า มีอะไรบ้างครับ ใช้ ไม้อะไรนะครับอ่ะดูครับ ครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นขอน ไม้มะม่วงนะครับ ไม้มะม่วง นี่นะครับ นี่ผมทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่เชื้อเห็ดไปแล้วนะครับ เชื้อเริ่มเดินนะครับ ตรงนี้นะครับเอาเดี๋ยวจะให้ดูครับ เชื้อมันเชื้อมันเริ่มเดินยังไงนะครับ นี่นะครับ ตาที่เราเจาะแล้วก็ เอาเชื้อเห็ดใส่ลงไปนะครับ ก็จะมีขาวๆนะครับ เริ่มเดินละนะครับ อันนี้ทำชุดนี้ทำไปเดือนกว่าแล้วนะครับ ครับผมอุปกรณ์ก็มี สว่านนะครับ ดอกเจาะไม้ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับสายไฟนะครับ มาครับติดตามไปด้วยกันเลย เอาครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาเชื้อเห็ดนะครับมาดูเชื้อเห็ดครับ เห็นครับ มันจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ มาเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ นี่คือเห็ดขอนนะครับ นี่ ครับผมวันนี้ผมจะใส่เห็ดขอนก่อนนะครับ นี่คือเห็ดบดนะครับนี่ครับ เชื้อเดินเต็มเลยเห็ดบดหรือเห็ดลมนะครับ อันนี้เราใส่ไปแล้วนะครับเห็ดลม อันนี้ใส่เห็ดขอนนะครับ โอเคครับผมมาดูเลย ทำยังไง แกะครับ ใส่ลงไปในรูนะครับ คนเลคนเลนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ หยิบใส่ ไปในรูที่เราเจาะนะครับ ยัดลงไปนะครับ จิ้มลงไป เต็มรูเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ ก็ เอาเราเราเรา เราสักหน่อยนึง ใส่ลงไป แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งรูนะครับ นี่ก็จะทำเช่นเดียวกันทั้งหมดนี่เลยนะครับจนกว่าจะหมดขวดนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ครับผม ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ หรือ มาดูตอนเก็บเห็ดดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ